วัดกันปอนต่อปอน มือถือเรือธงครึ่งแสน มีอะไรแรงนอกจากราคา ดูคลิปนี้รู้เลยค่ะ หลังจากที่ iPhone 15 เปิดตัวมาเนี่ย หลายคนเห็นสเปคแล้วก็ร้อง โอ้ แล้วก็พอเห็นราคาคือร้อง โอ้โห ราคามันขึ้นไปอะไรขนาดนั้นนะ เปิดตัวมาก็คือราคาประมาณครึ่งแสนขึ้นไป แต่จริงๆจะบอกว่าถ้าไปเทียบกับทางฝั่ง Android เนี่ยเขาก็มีมือถือเรือธงที่ราคาเทียบกันหมัดต่อหมัด คือประมาณครึ่งแสนหรือว่าเกินครึ่งแสนเนี่ย สเปคมีความแตกต่างไงกันบ้าง วันนี้เราจะพามาดู สาม รุ่นด้วยกัน เอามาเทียบกันชัดๆไปเลย iPhone 15 Pro Max Samsung Galaxy Z Fold ห้า แล้วก็ Huawei Mate 50 Pro เอาล่ะมาเทียบราคากันก่อนเลยดีกว่า iPhone 15 Pro Max เปิดตัวมาที่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย บาทจนถึง หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถัดไปที่ Z Fold ห้า เปิดตัวมา โอ้โห ราคาแรงมาก เปิดตัวอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จนถึง เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาแรงใช่ย่อยเลยนะคะ มาดูที่ค่ายหัวเว่ยบ้างดีกว่า เปิดตัวมาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จนถึง สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็ถือว่าย่อมเยาสุดในบรรดา สาม แบรนด์นะคะ มาดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า เริ่มจากตัวเครื่องกันเลย อย่างที่ iPhone 15 Pro นะคะ เขาโฆษณาไว้ก็คือทั้งรุ่น Pro แล้วก็ Pro Max ของเขาเนี่ยใช้วัสดุที่เป็นไทเทเนียมนะคะ มีความเบา มีความทนทาน แล้วก็เป็นวัสดุที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศด้วย น้ำหนักเนี่ยตัวเครื่องอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด กรัมเท่านั้น ถัดมาที่ Z Fold ห้า นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนจากรุ่น Z Fold สี่ มาค่อนข้างเยอะ อย่างตัวบานพับเนี่ยก็มีความแนบสนิทมาก หน้าจอก็มีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นนะคะ วัสดุเป็น Armor อลูมิเนียมนะคะ มีความทนทานมากๆเลย แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม กรัมเท่านั้น ส่วนตัวสุดท้ายสำหรับหัวเว่ยความพิเศษของเขาก็คือหน้าจอของเขานะคะ บางมากเพียง แปดจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีความเป็นจอโค้ง มีความพรีเมียม สวยงาม และที่สำคัญคือมีความทนทานมากๆ ถ้าเทียบน้ำหนักกันแล้วนะคะ ทั้ง สาม รุ่นนี้หัวเว่ยถือว่าเบาที่สุดนะคะ เหมาะกับการพกพาแล้วก็มีความบางมากที่สุดด้วยนะคะ เวลาใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของวัสดุเนี่ยต้องบอกว่าทั้ง สาม รุ่นนี้ iPhone ที่ใช้ไทเทเนียมนะ มีความแปลกใหม่ของวัสดุแล้วก็มีความว้าวมากที่สุด ถัดไปเป็นเรื่องของกล้องค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจมากๆเลย สำหรับ iPhone 15 Pro Max เนี่ยนะคะ เขาเปิดตัวมาด้วยกล้องหลักที่มีความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็มีเลนส์อีก เจ็ด ตัว ส่วน Z Fold นะคะ เขาเปิดตัวมาด้วยกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็มีระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ด้วย Huawei ก็เช่นกันนะคะ เปิดตัวมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็มีระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส แถมนะคะยังสามารถปรับค่า F ได้เหมือนกล้องโปรมากๆ จริงๆ ถ้าเปรียบเทียบความละเอียดกล้องเนี่ย สี่สิบแปด ล้านพิกเซลกับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลก็อาจจะไม่ได้มีความแตกต่างกันมาก แต่ความต่างเนี่ยจะไปอยู่ที่ character ของภาพมากกว่าค่ะ ภาพของ iPhone เนี่ยออกมาหลายคนจะบอกว่ามีความสมจริงมาก อาจจะชอบแนวนี้ สำหรับภาพของฝั่ง Android เนี่ยก็บางคนก็ชอบนะ เพราะว่าเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วมีความ beauty มีความสวยขึ้น แต่ถ้าดูคุณสมบัติโดยรวมก็ถือว่ากล้องของ Huawei มีความได้เปรียบแบรนด์อื่นๆอยู่ค่ะ สำหรับฟีเจอร์เด่นๆนะคะของ iPhone 15 Pro Max ก็มีปุ่ม Action Button นะคะ ซึ่งเป็นปุ่มใหม่ที่เขาใส่เข้ามาแทนปุ่มเปิดปิดเสียง นอกจากนี้ก็มีตัว Find My iPhone ด้วยนะคะ ที่มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ส่วนของ Samsung นะคะ Z Fold ห้า เนี่ย มีความน่าสนใจตรงที่เขาสามารถทำ Multitask ได้ สามารถเปิดหลายแอปไปพร้อมๆกัน และที่สำคัญคือการใช้งานเนี่ยมีความ smooth มากๆด้วย และสำหรับค่าย Huawei นะคะ ตอนนี้ก็มีแอปพลิเคชันให้ใช้ได้มากขึ้นแล้ว และที่สำคัญคือตอนนี้เขาใช้ได้แค่ สี่จี นะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ประหยัดแบตไปส่วนหนึ่งเลย นอกจากนี้จุดเด่นที่สำคัญก็คือซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยมีความเสถียรมากๆนะคะ สามารถทำงานได้อย่างราบรื่น ถ้าเทียบทั้งหมด สาม แบรนด์นะคะ จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัว Multitask ของ Samsung เนี่ยมีความน่าสนใจมาก สามารถทำงานได้หลากหลายนะคะ แล้วที่สำคัญคือตัวซอฟต์แวร์เขาเนี่ยทำงานร่วมกันได้ดีมากๆ ถ้าให้สรุปตัวฟีเจอร์เด่น Samsung ได้เปรียบใน part นี้ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความจุเนี่ยไม่มีแบรนด์ไหนที่เด่นกว่าเพื่อน แต่มีแบรนด์หนึ่งที่ด้อยกว่าเพื่อนนิดนึง เอาละค่ะ เพื่อนๆ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ ว่าถ้าเกิดเรากำเงินอยู่ครึ่งแสนเนี่ย เราจะซื้อตัวไหนดีใน สาม รุ่นนี้ เอ๊ะ หรือจะเก็บเงินไว้ซื้อมอเตอร์ไซค์ดี ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับชาว Spring Tech ของเราด้วยค่ะ